บึ้งตาดีเล่นสกายจักบาทก็ปัญหาคือจ่อไอ้วอลยากแน่แหละมีห้อยตีนเก็ต
มี คนโดดมา
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย
บักดำบักดำมันมาจะใส่บึ้งดีๆนะบักเก้าวะบักดำเก้าวะ
มันมีแค่ไอ้นี่
ขอหน่อยขอหน่อยให้พ่อใหญ่หน่อย
นะครับพี่
ไอ้ก็คิดว่าลิเวอร์พูลจะไปยูฟ่าบ่
เต็มเลยนะ
พบศัตรูแล้ว
สวย
ตัวไกลดาวหนึ่งตัวไกลดาวหนึ่งไอเอาตัวไกลได้ป่ะเลยบักใกล้
หน้า
เจ็บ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 ก้อย ดาวอีกดาวอีกบักไกลอีกบักไกล
ตัว
ตัวไกลมาชุบกันนะตัวไกลมาชุบกันนะพี่ยิงดาวไปดึงแล้วมันพวกเรามาชุบเมียมันบักปอบมันฮักเมียหลายประมาณว่า
เนินวะไอ้จำก็ได้
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงมองนั่นแหละแลนแล้วนะเอาเมียว่าไดว่าแลนแล้วนะแลนลงก้อนหินนะ
พบศัตรู
พูด
ดูชุบดูชุบดูชุบ ยิงยาวเลยยิงยาวเลย
ตาบาเจ็บสวย
มียาน้อยไหมเนี่ยมียาน้อยสักกล่องไหม ร่างอะไรอ๋อ
มันแจมแดมอยู่ไอ้ สวยไกลบอก
บ้านเอลบ้านเอลบ้านเอล150
ริมน้ำริมน้ำริมน้ำมาครับ
พบศัตรูแล้ว
ริมน้ำตรงบ้านไม้มา
โอเค โอเคคิด
ลวกดาวดาว
ล่วงดาวนะดาวทั้งล่วงนะ
สวยน้องซ้ำน้องซ้ำ
เรามันก็ชุบกันอีกสูอู้หลายแถวดิเขาเล่น นี่แหละเล่นเนื้อเนี่ยใกล้ๆก่อนแล้วกัน
เออใกล้
โอ้ย เนื้อน 210
เสาไฟป่ะ
210แล้วก็เสาไฟ ตรงป่องอ่ะตรงป่องแล้วก็เสาไฟเสาไฟหัวสลิง
อยู่นี่
น้องเล็งเสาไฟให้
เบื้องหลัง
ป้ายตรงป้ายนะ
เสาไฟเจ็บมากไอ้ น้องเจาะอยู่
บังไฟแสนไปได้บังไฟแสนไปแล้ว
เจาะอยู่เจาะอยู่มันหนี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 
อีป้ายยิงนะ
ตายแหมมันหนี
อีป้ายยิงให้มันหมูมันอ่ะอยู่ป้ายตรงป้ายเลยตรงป้าย 195S มันเหรียญเนื้อมันเหรียญเนื้อ
ปล่อยเลย
มุมมันได้เปรียบ มึงบนฝ่านะ มันยิงเสาไฟอยู่นะ ดาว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 แต่ว่าอีป้ายก็ยิงซอยอีห้อนั่นนะ
จุ๊บปั๊บป้ายแม่งไอ้หวึงเลย
อีป้ายละอีป้ายละ
ไม่เห็นตัวมันวะ
แมนมันมุมมันบักอ่ะมุมมัน เสาไฟดาวนะล็อกกันอะไรเขาไม่ต้องเลิก
หลังเข้าว่า เดี๋ยวหลังเข้า
Dominating.
แมนเคลียร์หลังกันจิตเคลียร์ดูหลังนะ
ลงไปทางนู้น
สูงจะหมด
จ่อไปห้อง
ไอ้นี่มาแล้วโกดังไอ้โกดัง
โอเคใจเย็นนะ
สองตัวบวกกัน
ดังก็ดัง ดังก็ดังยิงกัน
ถอยดากมาเลย
เหลืออีกเหลืออีกเหลืออีก เดี๋ยวน้องไปดูก่อน
ด่าเขาเลยซุปนี่จอบมันว่า wow let's go it's a hell yes they from <coughs> วนมา
<laughs> เสียงแหบ
ใช่ล่ะ มันชุบอยู่หมีมาวะ
ดีมาไม่ใช่ดีมา
ชูอยู่บีมาไอ้
มาค่อยๆดันเข้ามากันแหละ
ดักมันเอา
ดักจริง
นักหมีม้าเนี่ยก็ได้โกดังโกดังเงียบ
โอ้ ตัวแล้ว
หมีม้าล่ะสวยปะ
ชุบคนเดียวเลยครับ
หมีม้ากันต้องใส่กันนี่มาลอยเลย
แสบแสบบีมา
เดียนมาเดียนมาแล้ว
มันดีดคนเดียวแล้ว
มองป้ายมองป้ายเนี่ย
ขวามีนะครับ
อุ้ยเต็มเลยเนิน น้องเจาะอยู่
ไปกับดาวกับดาว
เจาะอยู่สวย ตายเออ
ดาวดาว
โอ้กระสุนมี61นัดหมดแล้วนี่
เอ้าซุปนี่กับวิ่งกับศูนย์ตัวซุปนี่
อยู่ข้างบน
จอไปเนาะ
สองตัว
สกาก็แซ่บอยู่
อยู่แถวนี้
นะผิดปืนกู
มาครับ
อยู่นี่
อีก
มาหน้าก้อยอ่ะ
หลัง
เอาวันละหินรวดบ่เคียงดอกนะ เออตายมันนะสองตัวละฮะ
อ้าวสองตัวลูก
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งครับ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งนะ ดาวหนึ่ง เล่นเลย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 หน่วงแล้วก็สุดยอดไปเลยนะว้าว
สวย
It's a how yes to get from how yesterday
น้องยิงไม่ทันเลยอ่ะน้องไม่ได้จักคิวเลย
สวัสดีครับคนไล่พ้นไล่2ไล่3ไล่8ไล่มาได้พี่น้องป้องไปเด้อนะครับผม
ครับ
มาได้กินข้าวเลี้ยงอยู่ครับคอยกันได้ ไปอ่อนไว้เด้อผู้สนับสนุนผมก็พูดเลยกับผู้สนับสนุนนะครับผม ดีแล้วล่ะถือว่าทำดีนะ ทำดีทำดีกันว้าว